สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เราก็จะมาพยากรณ์กันล่วงหน้าให้ทราบแบบนี้กันทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ เมื่อท่านผู้ฟังได้ยินได้ฟังแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ และก็อยากจะขอกำลังใจนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยกดถูกใจยังไม่เคยกดติดตาม ก็กดไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสมายและทีมงานค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของเงินเงินทองทองกันเลยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อดวงชะตานะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณจะมีข่าวดีทางการเงินเข้ามาอย่างแน่นอน คุณจะได้หยิบจับเงินก้อนนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้มากขึ้นนะ การหาเงินได้มากขึ้นของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมันก็มาจากหลากหลายทางค่ะ ประการแรกเลยมาจากการทำงานของคุณ อาจจะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นก็ได้ ประการที่สองมาจากการทำธุรกิจนะคะ การค้าการขายดี ลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้น ออเดอร์เข้ามามากขึ้นนะคะ หรือประการที่สามได้เงินมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้เงินมาจากการ support ได้เงินมาจากการกู้ธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆท่านใดที่ทำเรื่องกู้หรือขอสินเชื่ออยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะ แต่ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก็ควรที่จะวางแผนการเงินให้ดีค่ะ เพราะในเรื่องของรายจ่ายนั้นก็ยังถือว่ามีมากอยู่ คุณต้องพยายามประคองรายรับรายจ่ายของตัวเอง พยายามบริหารจัดการการเงินของตัวเองค่ะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีรายจ่ายจุกจิก รายจ่ายฉุกเฉิน อาจจะมีข่าวคราวจากทางไกลว่าญาติมีปัญหาทางการเงิน ครอบครัวของคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขาดเงินคุณต้องโอนไปให้ อันเนี้ยสำหรับบางคนนะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณแล้วคุณก็ลำบากใจที่จะปฏิเสธถ้ายิ่งคนนั้นเคยเป็นคนที่ช่วยเหลือคุณถ้ายิ่งคนนั้นเป็นญาติสนิทหรือเพื่อนสนิทของคุณมันก็ลำบากใจที่จะปฏิเสธไปนะคะในตรงนี้คือสมัยบอกไว้ว่าให้วางแผนการเงินให้ดีวางแผนเงินสำรองอะไรต่างๆให้ดีนะคะพอหลังจากกลางเดือนดาวเอ่อพอหลังจากกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะดาวพระศุกร์เนี่ยจะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนร่วมกันกับดาวพระพฤหัสนั่นก็คือมาทับเนื้อทับตัวของคุณนั่นเองค่ะนั่นหมายความว่าหลังจากกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปชาวลัคนาราศีมีนก็ยังมีลาภผลที่ดีทางการเงินมีเสน่ห์ในเรื่องของการหาเงินคำว่ามีเสน่ห์ในเรื่องของการหาเงินคือการพูดการเจรจาการต่อรองเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์พูดกับหุ้นส่วนพูดกับลูกค้าโน้มน้าวจิตใจได้ค้าขายได้พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายสามารถที่จะใช้คำพูดของตัวเองในช่วงนี้ในการสังในการรังสรรค์เงินได้เลยนะคะมีเสน่ห์มากๆคุณจะหาเงินได้มากขึ้นนะท่านใดที่ติดขัดก็จะมีเกณฑ์คล่องตัวมากยิ่งขึ้นมีเงินเข้ามือมีเงินเข้ากระเป๋าค่ะและในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินมรดกนะคะบางคนซ่อมแซมบ้านบางคนซ่อมแซมรถนะคะหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์ซื้อขายบ้านรถที่ดินบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับนายหน้าตัวกลางตัวแทนต่างๆก็จะมีมุมที่ดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับเรื่องการงานกันบ้างของชาวลัคนาราศีมีนนะคะดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณก็ยังโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในราศีมีนคือทับลัคนาราศีเกิดของคุณนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณก็ยังถือว่ามีความเข้มแข็งมีความอุดมสมบูรณ์ที่ดีเลยทีเดียวนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะได้พัฒนางานของตัวเองได้องค์ความรู้ใหม่ๆนะคะได้พัฒนางานได้พัฒนาปัญญานะคะได้เพิ่มทักษะได้เพิ่ม skill งานใดที่ติดขัดงานใดที่มีปัญหาคุณก็จะหาทางออกหาทางแก้ได้คุณจะมีสติปัญญาในการแก้ไขที่ดีเลยนะคะงานมีความก้าวหน้าค่ะแล้วก็จะเป็นไปในลักษณะของการก้าวหน้าอย่างมั่นคงด้วยบางคนมันไม่ได้แบบว่าเติบโตอย่างกระทันหันงานก้าวกระโดดเลยจากเดิมเคยเป็นลูกน้องกระโดดขึ้นเป็นหัวหน้าเลยมันก็ไม่ได้เป็นเชิงอย่างนั้นค่ะแต่ว่ามันจะมีความมั่นคงนะถึงแม้ว่าเราอยู่ในตำแหน่งนี้แต่ว่าในตำแหน่งนี้เรามีความโดดเด่นผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจให้โอกาสเราผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายโปรเจกต์สำคัญสำคัญให้กับเราเรามีความโดดเด่นในสายงานในสาขาในตำแหน่งที่เราอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความก้าวหน้าในสายงานของตัวเองได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็จะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ด้วยนะชาวลัคนาราศีมีนจะมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่จะเห็นได้ชัดจากคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการสอบในเรื่องของการแข่งขัน หรือจะมีข่าวดีในเรื่องของผลการเรียนต่างๆนานานะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับชาวมีนบางคนก็อาจจะได้มีการตัดสินใจอะไรใหญ่ๆเกี่ยวกับการงานนะคะ บางคนอาจจะต้องยุบแผนกยุบฝ่าย บางคนอาจจะต้องมีการปรับปรุงระบบการทำงาน เพื่อให้สอดคล้องตามความต้องการของตัวเองมากยิ่งขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยก็จะมีการตัดสินใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระบบงาน ตัดสินใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงราคา ตัดสินใจในเรื่องของการ รับพนักงานใหม่ๆเข้ามาพนักงานคนเก่า ใครที่ไม่ work มีการให้ออกไป หรือว่ามีการ ลดตำแหน่งหรือลดจำนวนพนักงานลงเนี่ยค่ะ มันจะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องคิด เรื่องราวที่คุณจะต้องเอ่อจัดสรรเกี่ยวกับเรื่องของการงานอยู่ ถามว่ามีความเครียดไหมเกี่ยวกับการในเดือนนี้ก็ยังมีความเครียดมีความกังวลอยู่เช่นเดียวกัน แต่ชาวลัคนาราศีมีนเป็นคนเก่งค่ะ สมัยเชื่อว่าคุณจะจัดการได้อย่างลงตัวและอย่างแน่นอน และยิ่งไม่พอเท่านั้นดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีอีกนะคะ ก็จะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีมีนได้คิดถูกตัดสินใจถูกแน่นอนนะ ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนดาวพระศุกร์ยังโคจรเป็นวินาศนะคะ เพราะฉะนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่พ้นค่ะ ในเรื่องของความเครียดในเรื่องของปัญหานะคะ ในเรื่องของเอ่อการปะทะหรือการวิวาทกับคนรอบข้างนะคะ และไม่พอเท่านั้นก็ยังเป็นช่วงที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเพ่งเล็ง เข้ามาจับผิดนะคะ หรือคุณมีเกณฑ์ได้ข้องเกี่ยวกับคนมีขั้นมีตำแหน่ง ได้ข้องเกี่ยวกับคนที่อาวุโสมีประสบการณ์เป็นกูรูนะคะ มีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งซึ่งการข้องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นการข้องเกี่ยวในมุมที่คุณไปขอความช่วยเหลือจากเขา หรือเป็นการข้องเกี่ยวในมุมที่คุณอาจจะมีปัญหากับเขาก็ได้นะ สมัยขอพูดไปในสองแง่เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าดาวพระศุกร์เนี่ยยังเป็นวินาศในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนั่นเองค่ะและพอหลังจากนั้นดาวพระศุกร์จะโคจรมาทับเนื้อทับตัวเป็นมหาอุดนะคะ จะส่งผลทำให้งานของชาวลัคนาราศีมีนฟื้นตัวขึ้นได้ งานคุณจะฟื้นตัวในช่วงครึ่งเดือนหลังแล้วนะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีชื่อเสียงมีคนนับหน้าถือตามีออร่ามีเสน่ห์นะคะ ใครตกงานใครว่างงานอยู่ยื่นใบสมัครได้เลย จะมีมุมที่ดีเข้ามานั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนดาวพระพุธค่ะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวพระพุธได้โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะปัตตนิลาภะแบบนี้นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการสนับสนุนจากคนต่างเพศหรือจากคนรักคู่รักเป็นอย่างดีหรือได้รับการสนับสนุนจากบุคคลที่อยู่คนละทีมคนละฝ่ายกับคุณเป็นอย่างดีค่ะถือว่าในระยะเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะการทำงานร่วมกันเป็นทีมเป็นกลุ่มหรือว่าการทำงานร่วมกันกับคนรักคู่รักจะมีมุมที่ดีมากๆนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดนะที่มีคู่เนี่ยคุณจะได้โชคได้ลาภจากอายุแฟนวันเดือนปีเกิดแฟนนะคะหรืออาจจะได้โชคได้ลาภจากเลขเบอร์เบอร์โทรศัพท์ของแฟนแบบนี้ก็ได้หรือไม่เช่นนั้นแฟนเอาเงินให้ใช้นะคะแฟนทำตัวดีประพฤติตัวดี นะคะพาคุณไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารอะไรอย่างเงี้ยพาไปดูหนังแบบเนี้ยก็ได้นะรวมถึงคนโสดนะชาวลัคนาราศีมีนก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่มี มีฐานะทางสังคมมีฐานะทางการงานที่ดีด้วยนะสำหรับชาวมีนที่โสดนะคะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ